ต้นจากคันแรกนะครับเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเพิ่มเติมเทอร์โบให้หนึ่งลูกนะครับ อ่าคันนี้จดทะเบียนปีห้าหกนะครับได้อุปกรณ์ดันหน้านะครับพร้อมกับโรตารี่นะครับสภาพยางก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่สนใจอยากได้ตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับได้ดันหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับวันนี้ รีวิวโดยน้องนาทีครับ ปั่นโรตารี่อ่ะปั่นโรตารี่ อ่า นี่ครับโรตารี่ปั่นใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่ของค่ายวิเชียรนะครับ อ่านะครับ มือใหม่ครับเพิ่งเคยปั่นโรตารี่ครั้งแรกนะครับต้องประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับก็อยากทดสอบระบบนะครับให้กับ เอฟ ซี เห็นนะครับตอนนี้น้องอายุสิบขวบนะครับเพิ่ง เพิ่งจับยันม่าดันครั้งแรกนะครับปกติก็จะดันแต่พวก คูโบต้านะครับหาดูงานดันของเขานะครับ อ่าตัวนี้ระบบจะเป็นเก้าเกียร์เดินหน้านะครับเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์จะเป็นสี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อันนี้เพลาเดียว ใส่ โฟร์ wheel หน่อยลูก ใส่ โฟร์ wheel หน่อย โฟร์ wheel อยู่ตรงนั้นอ่ากดลง อ่าโอเคอ่าไป เอาใหม่ครับ โอ้โห สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ครับ ขับโดยน้องนาทีครับลูกชายผมเองนะครับ อ่าใครสนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอ่ามาลูก ขับครั้งแรกครับมือใหม่อย่างเงี้ยครับอ่า ระบบเกียร์มันก็จะเยอะหน่อยครับรุ่นนี้นะครับนี่ถือว่าโอเคเลยนะเครื่องเกียร์ดีนะครับ อ่ะมาดูนะครับชั่วโมงการทำงาน สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงการทำงานครับอ่ะ ดูชุดท้ายพวกแขนท้ายนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ แผ่นหลังก็จะเป็นแบบก้ามปูนะครับ อ่าโบซิ่งนะครับ โบซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นโบซิ่งนะครับ น้ำไม่ดันครับ เร่งเครื่องหน่อยลูก โอเคนะครับ จบไปสำหรับคันแรกนะครับ ตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียน เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เป็นยันม่านะครับ รุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะครับ